ทีนี้ มันอยู่ใกล้ตรงที่เขาลงระเบิดเขาเลยไม่ให้จัดงาน มันก็เลยว่างหนึ่งวันผมก็เลยจัดเป็น ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะนี่แคบหมูสองห่อนะคะพี่สามค่ะ
ให้ทีมงานโตเกียว อันนี้นะพี่เดี๋ยว
จ้าขอบคุณค่ะอร่อยไหมคะ
แซ่บมาก
ถูกปากไหมคะฝากร้านด้วยนะคะโปรโมทให้หนูได้นะคะผู้ใหญ่บ้านค่ะ อุ้ยอันนี้ ครีมบูสเตอร์ ค่ะอันนี้รวมทุกอย่างนะคะหกร้อยสี่สิบบาทค่ะ สแกนนะคะ วันนี้ไปเล่นที่ไหนอะคะพี่
วันนี้มีทำงานไลฟ์สด
อ๋อ หกร้อยสี่สิบค่ะ ขอแบบนี้ใจเนี่ยไม่ให้เรา
วันที่ยี่สิบสองนี้ อันนี้บอกแม่แม่
ได้ขอบคุณค่ะ
บอกแม่แม่แฟนคลับ บอกแม่แม่แฟนคลับ เพื่ออยากสมทบ แต่ได้ยินข่าวว่าจะมีแม่แม่ทางระยองสมทบเรื่องอาหารการกิน แต่ว่าวันที่ยี่สิบสองนี้เป็นงานปีใหม่ของค่าย ทุกปีผมจัดให้ทุกปีนั่นแหละ จัดทุกปีพี่น้อง ก็จะเป็น ของ ของทีมงานบอสบิ๊กก็จะมีให้จับฉลากก็คือ ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นหมดเลย ผมกับสิทธิ์ จัดให้จัดเต็ม เป็นงานโตเกียวมิวสิค Happy New Year ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผมก็จะซื้อรถ อ่าเขาเรียกอะไร รถไฟฟ้าให้ทีมงานจับฉลากรถไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ ทองคำ เงินสด เครื่องใช้ไฟฟ้าที่นอนหมอนมุ้ง ยี่สิบสองนี้เออ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่นอนหมอนมุ้ง นะครับซึ่งตัวนี้ ทุกคนที่อยู่ในสังกัดโตเกียวมิวสิกมีสิทธิ์จับฉลากมาเลย ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลี้ยงข้าวด้วย มีกิจกรรมเตรียม ให้ใส่ชุด มีตรีมให้ใส่ชุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันที่ยี่สิบสองนี้ เราจะมีกลุ่มปิดด้วยเออ ยี่สิบสองเนี่ยเขาจะมีกลุ่มปิดด้วยนะครับผมแล้วก็จะมี กิจกรรมในกลุ่ม เป็นงานกินเลี้ยงปีใหม่ภายในงานภายใน งานภายใน งานภายใน จัดอยู่สถานที่ภายใน เสียงรถหวอดังได้ยินพร้อมกันเลยบ้านอยู่บ้านอยู่ใกล้กันเลยจ้า ผมอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ รังสิต เพิ่นซื้อร้านอย่างวะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออเจ้าเหรอ ผมจัดที่ขอนแก่นครับ แจกให้รถแจกรถทีมงานแจกทองคำแจกมือถือ แล้วก็จะแจก แฟนคลับที่เข้ากลุ่มด้วย แฟนคลับโตเกียวที่เข้ากลุ่มปิด ก็แจก แฟนคลับบอสบิ๊ก คือ ในกลุ่มปิดอ่ะใครซื้อบัตรเข้าไปก็ไปลุ้นเอาอีก เอายังปีนี้เอาท่องบ่ เอฟ ซี ห้อง เอาท่องบ่ แจกทองคำ เอฟ ซี ผมจะแจกทองคำสักสี่รางวัล แจกทองคนเข้ากลุ่มสี่รางวัล แต่ว่ายังไม่ได้เปิดขายเป็นทางการนะ ถ้าจะขายรางวัลที่ยี่สิบ ขายแบบประมาณแบบมือสองมือพี่น้องแต่ตอนนี้บ้านได้ขาย ทองแพงทองแพงด้วยนะปีนี้ใช่ครับทองแพงแต่ว่าผมก็ เขาเรียกว่าอะไร ก็ให้แฟนคลับได้ บอสตัดผมหน้ารูปไข่หรอมา พรุ่งนี้มีงานครับพรุ่งนี้งานที่ชัยชัยภูมิ อำเภอบำเหน็จนรงค์บำเหน็จนะบอบำเหน็จนรงค์ อำเภอบำเหน็จนรงค์ เป็นงานของพี่สมหญิง พรุ่งนี้ว่างก็จะไปซื้อของจับฉลากให้ทีมงาน ที่นอนหมอนมุ้ง แม่ซื้อทุกรอบ พ่อพ่อไปแล้ว
ที่จะถ่ายรูป
เชิญเลยจ้ะ
มาเลยครับ
ถ่ายเลยไหมครับ ห้าสาเลขสวย ห้าก็ได้ไม่ซีเรียส
ขอบคุณนะคะ
ห้าก็ได้ไม่ซีตรงไหนดีครับ
ตรงนี้ก็ได้
โอเคมาเลยพี่ ผมตั้งกล้องกับไม่หนึ่งครับ
ได้ค่ะ
นี่
โอ้ผู้ใหญ่บ้านตัวจริงหล่อมากเลยค่ะ
พี่บอกกันเมื่อกี้บ่อยร้านนี้ผมมาบ่อยแล้วนะพี่เป็นเดี๋ยว
ใช่หนูตอนแรกหนูอยู่ร้านสาขามหาชัย
อ๋อมา
เอ้ยเดี๋ยวขอเซลฟี่ก่อนก็ได้ค่ะพี่อัน แล้วก็ถ่ายช่วยถ่ายตรงนี้ ใช้คำว่าพักกดแล้วเดี๋ยว โอเคเดี๋ยว ไม่ยกมือ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไว้แวะมาอีกนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยว คอยสิ เปิดขายอยากสิบอกเด้อกลุ่มปิด รอบสังสรรค์ ปีนี้น่าจะสนุกอยู่ ปีก่อนใครได้เข้ากลุ่มบ้างครับ ปีก่อนเนี้ยที่จัดอยู่บ้านอยู่ทุ่งอยู่ทุ่งนาน่ะ ใครทันบ้าง ใครทันบ้างเอ่ย ใครทันบ้าง
ก็ได้
เอาพี่อาชีพเหรอ
เรียนโซ่
เครื่องสั่นคือยังขึ้น โอ้
ถอยนี่ก็ได้
ตาบดีบ่ไม่แซม
หรือให้แม่ไปบูสบอ
หลอดบ่หลอดน้องบาครับหลอดหลอดบ่ เมื่อวานเนี่ยก็ เยอะๆอยากเด้อ
แถวนี้ทินพีได้แถวนี้ทินเพนะนี่
ทิ้งไอ้แล้วติด
ทินไอแซม
มีโรบอนอข้างหลังไหมแซม
ไม่เบื่อแล้ว
ค่อยๆตอด
ตอดตอดตอด
มาหักนู่นนี่ข้างหน้าไม่มีรถแล้วนี่ หมายถึงว่า มีเพียงอุบัติเล็กหน่อยระวัง ค่อยๆจิ้ม มันหักได้แล้วมังบาสเขาออกไป
ไม่ได้มันอันนี้อยู่ เมื่อเมื่อกี้อีกนิดเดียวแม่ก็เกือบวึส
ติด
ตึม
หักเลยไม่ต้องไปเลี้ยว
โอเค หักเลย
หอนยังหักแล้วก็หักเลย ทันจ่าใช่ปีเมื่อกี้ ปีเมื่อกี้อ่ะก็แจกเยอะอยู่ให้ทีมงานมีทั้งมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
มีทั้งทองมีทั้งมือถือมีทั้ง
ตู้เย็น
ตู้เย็นเครื่องซักผ้า ปีเมื่อกี้เนี่ย ปีนี้ก็จะ สนุกอยู่เพราะจะเป็นตรีมแบบปีเมื่อกี้ธีมอะไรธีมนานาชาติบอก ทีมที่ยังปีเมื่อกี้นี่ คือมีเวียดนามมี หรือทีมเวียดนามบอก
ยิมแล้วนะชา บอก
แต่ว่าเขาคอยคอยไปทหารเวียดนามได้ไหม เขาเราลืมอะไร
ลืมครีมลืมครีม
ครีม
เขาห่อน้ำบันนี้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
เออบอส เวียดนาม
พี่คะพี่ลืมของ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะค
ขอบคุณนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะไปกดยาดมนะคะ
ะ
ไปกดเลยพี่ถูกมากวันนี้
น่ารักแท้
ตรงใช่ไหมแม่แซม
เย่เราตีมเต็ม
ตรงไปเลยแล้วก็หาสะพานขึ้นสะพานด้านซ้าย
ชัวร์ไหม
ชัวร์ แล้วก็
ท่านค่ะสนุกเด็กๆชุดเวียดนามกันแม่มันเป็นชุดเวียดนามแม่
แมนบอกเออแมน
เพราะว่าแม่บิ๊กกี้เป็นชุดเวียดนามเป็นทุกคนเป็นเวียดนามไปหมด
เออแมน
ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะ
เป็นกระใส่หมวกงอเวียดนามกับใส่เสื้อเวียดนาม
แม่ครับเป็นทีมเวียดนามเป็นเมื่อกี้นะ
แต่มันแข่งออกมาคือกับฟูแพนด้ากับพี่โบ๊ทกับพ่อใหญ่หนุ่มสามคน
ทีมเวียดนาม ปีนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบว่า ตรีมตลก ธีมตลกแต่งตัวให้ตลกที่สุด ใครแต่งตัวตลกที่สุดในงาน ครับรับไปเลยรางวัลจากบอสบิ๊ก The Best Costume อ่า ปีที่แล้วทีมเวียดนามน้องแม็กซ์ลันได้มอเตอร์ไซค์น้องฟุกได้ iPad ได้มอเตอร์ไซค์ก็ไปแล้วไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เฮียนเลยได้ใส่เวลาสู้มือนี่ก็ได้
บอลได้ทอง
บอลในท้องกันบอ
ทองกองที่เป็นลำกองใหญ่ใหญ่สุดอะ
เป็นบอ
ทองหนึ่งสลึงอะ
แม็กซ์นั่น <coughs> แม็กซ์นั่นได้อันมอเตอร์ไซค์ เงินอีขี่สมใจอยู่เฮียนแล้ว
บอกพูดให้ได้ทีวีก็ได้ทองหมดทุกคน
ทีวี บอกทั่ว
ไม่ใหญ่แซมมีได้มองเขา บาสแสดงว่าต้องซื้อของขวัญเยอะมากนะนี่ ทูมอนนะนี่จะต้องไป
ลีโอชนะแล้วปิดเสียงเนี่ยมัน บอกมันปิดผ่านแอปมันดิ เลื่อนดันเหืองเครื่องเออนั่นนะ นาตีไปใส่นาตีนอนพี่น้องมุกข่อยออกมากินอันธุระธุระมุกข่อยก็มากินเขา เหมือนแรกมีไรทุ่มหนึ่งเด้ออัน
สองสอง
ไปสองทุ่มเด้ออันติ๊กตอกเข้าอ่ะ แม็กได้ได้มอเตอร์ไซค์ปีที่แล้วใช่ แม็กได้มอเตอร์ไซค์
อีนี่ก็แจก iPhone iPhone แปดเลย เป็นใบไว้ผู้ใดออกก่อนก็บ่ได้
แม่
เฟิร์สแปดใส่
เอ้ย iPhone สิบแปด
เอากระบอกว่าสิออก
นาตีไปหาสาว
ออกออกทำไมนี่ พูดไปทักมาจากคนฉันก็ถาม
ยูรีได้กระทะปิ้งย่าง
ได้
โอสวาเนบอด ยังล่ะ
เดี๋ยวฉันบอกไปให้น้อง
ปีนี้ เป็นธีมตลก
บอสไทยสวย
อืม <coughs> พี่เบิร์นในตู้เย็น ป๊าดมีแต่คนจำได้หมดตอนนี้ มีแต่คนจำได้หมดเลย มีแต่คนจำได้ดีแท้
สู้นะฮึบ
ปีที่แล้วเปิดตัวน้องแน็กบารุต เออว่ะแมน
แมนค่ะ
แมน ครบรอบปีหนึ่งพอดีนี่
ล้อรอเสือหยืดเก่งเย็น
เอาแน็กฮอดปีหนึ่งเลยตีนี่นะ
หนึ่งปี
มาเร็วไวแท้เนาะ เร็วไวอีหลีดี มาเร็วไวอีหลีพี่น้อง ให้น้องน้ำตาเข้าร่วมด้วยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่น้องเลยนะเพราะว่า <coughs> น้องก็น้องก็ทำงานเนาะน้องมีงานทำ น้องมีหน้าที่ของตัวเองน้องอาจจะไปได้อยู่แบบแบบคิดบ้านะ ปีนี้ก็จะมีแน่ๆล่ะมีทอง ปีนี้แจกแท้ล่ะคือแจกทอง แจกเงินสด แจก อย่างแน่ ถึงไม่เขาจะติดลบกับสารเขาก็ต้องแจก บาร์โฮสเข้าร่วมไหมคะไม่จ้า บาร์โฮสบ่เกี่ยวกับงานแต่กลุ่มอันบ่เกี่ยวกับงานฉลอง ปีใหม่กับตัวเกี่ยวในคนละอย่างคนละบริษัทนะครับ ลีโอชนะแน่ถ้าเกิดแต่งตลกเขาบอก ก็ไม่แน่ปีนี้อาจจะมีตัวใหม่ก็ได้ วันที่ยี่สิบสองตรีมเข้างานเป็นตรีมชุดตลกใครตลกที่สุดได้รางวัล The Best Costume จากบอสไปเลยจ้า ตรีม ชุด ลีโอต้องชนะไม่ไม่ต้องลีโอลีโอก็ไม่แน่นะบอกว่าก่อนปีนี้มีคนมันเยอะมากกว่าเดิม ครูแน็กมา ตอน ปีใหม่ครบ หนึ่งปีใช่ แมนครับใช่แล้วครับ ครูแน็กมาตอนครบรอบหนึ่งปี เนี่ยปีนี้ครบหนึ่งปีพอดีแล้วนี่ แม่แอนเป็นคุมผ้าเป็นคนคุมผ้าน้องแน็กมาส่ง ปีที่เราจัดหลังปีใหม่ค่ะ ปีนี้จัดก่อนเนาะ ปีนี้จัดก่อนพี่น้อง ปีนี้จัดก่อนเพราะว่าเราหลังปีใหม่น่าจะไม่ว่างเขาจะมีงานเยอะ พวกเขาเห็นถนนเพิ่มไปมองยางตัวนี้ ริมคลองไปมอง เดือนมองยัง จากที่ขอนแก่นแม่สถานที่เราสรุปยัง
เดี๋ยวแค่นี้
เราต้องเฝ้านะ
สวัสดีจ้ะ
อืม
พรุ่งนี้แม่ตามอีกรอบไงพรุ่งนี้เราอยู่ไง
อืม ลีโอตัวตึงจัดเต็มตลอดทุกงานทุกตรีม
แสดงว่า แสดงว่าขึ้นรถต้องรีบนอน
ใช่ เสียเกียวแดดสองหน้าบอสใช่ครับแดดสองหน้า แดดแดดสองหน้า แดดสองหน้า
ออกจากรถของกันเนาะ
จัดยี่สิบสองนะครับ เป็นงานจัดให้เด็กๆในค่าย
แม่ขึ้นไหม
ฮะ
ขึ้นไหมนี่
ขึ้นแม่นเตะขึ้นเด้
โอเคตรงไปก็ได้ แล้วค่อยไปอยู่
มันออกซ้ายนะ
ตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงนี้เนาะ
แง ถ้าขึ้นไปเป็นทางด่วน
เมียนเพราะ ทันคืนนะไม่ไม่ได้ลงผลบอลประกาศรถอีกรอบหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรเลี้ยวไปก็เป็นตลาดรังสิตลูก
ไปยังไงนี่ล็อกไหนนี่
ตามรถนั่นไป
รถใด
อันรถอันเย็นนั่นเลี้ยวไป
หวานอยู่ละ
ทางเข้า เมเจอร์นั่น เลี้ยวไป
ตามเขาเลยสิ
ตามเลย
เจอกันค่ะพรุ่งนี้ใช่ครับขอบคุณนะครับ
เลี้ยวอีก ระวังมะม่วง
อยากกินมะม่วงอยู่
<laughs> อย่าเมา
ไปโอเค
ตามเขาไหมนี่
ลองมะม่วง
ไม่ไม่ไม่ตรงไปตรงไป อันนี้ไปโรงแรมพอบินไม่ถึง
ปีนี้มีตัวตึงเยอะแดนก็น่าจะเลิศนะ ปีนี้เลิศครับปีนี้เลิศแน่นอนใครที่ กำลังแบบว่า วางแผนจะ ร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับทีมงานโตเกียวมิวสิกผู้บริยาพาส ปีนี้สนุกแน่ คนมันเยอะขึ้น แต่แป๊บเดียวนะปีหนึ่งแล้วคุณแน็กโอ้โห แน็กรู้ปีหนึ่งแล้วอ่ะ
ตรงไปเลยลูกตรงไปนะ
ยี่สิบห้ามีงานตะวันแดงอุดรใช่ไหมเขาบอก
นั่นเห็นป้ายเห็นป้ายฟิวเจอร์พาร์คไหม
เรือ
เขาเลื่อนมั้ย
ที่กลับรถ
ไหนแม่ไม่เห็น
นั่น ป้ายกลับรถข้างหน้าเรานี่แหละเราก็อยู่เลย
เออ
อ๋อ
ชิดขวาเนี่ยแหละอยู่
ไปฟิวเจอร์พาร์ค
ซ้ายมือนี่ที่ตัวนางบอก
ใช่แล้ว
กลับนี่เลยใช่ไหม
ใช่จ้า กลับแล้วเราก็ ชิดซ้ายไว้มันจะผ่านโรงพยาบาลเปาโล ไอ้บ้านรังสิตมันร้ายฉันชินทางแล้วรังสิต ฉันแว้นมาหมดแล้วเดี๋ยวนี้ตรงนี้ <laughs> ด้วยยามาฮ่าฟินตัวแรง
นี่มามองจอดจอแม่ยังนี่บอก
บอไปจอดเทิงห่างเลยค่ะมันมีสั่นจอดมอไซค์เทิงห่างเลยเด้
อันนี้ดีจะสุดอ่ะนี่คืออะไรจอดพนักงานเตะ
อันนี้เขาจอดแบบแมน
ลูกทนบอก
มากมากไก่
แต่ตามจริงเจ้าขี่ไว้เจ้าก็จอดงักลงนี่
อันนั้นใกล้กว่าใกล้บ้านเรา
ฝั่งบ้านเราใช่ไหม
ใช่อันนี้มันต้องข้ามถนนไง ขึ้นไปสั้นสอง มันจะมองจอดมอไซค์ขี่ขึ้นสะพานขึ้นไป
อันนี้ก็เรียกไปถึงซอยหลังบ้านเราใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ